กินมาหมดเลยเยอะอค,อคือจะขนมจากญี่ปุ่นมาให้มีม่าน่ารักมากเลยฉันมีวัยๆเธอมีมาม่ามา <Yeah. S 1> ม่าคืออะไฉันไม่รู้จักโค้ี่แพนสกูมาแล้วค่ะภับนี้ก็ งานทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเป็นเวลาพักเบรกให้ทุกคนเอาขนมที่เตรียมไว้ขึ้นมาทานได้นะคะขอบคุณค่ะ ให้เงินซื้อข้าวกินมาหมดแล้วใช่คือก็อยากกินเนาะอะไรกัะไม่มีอะไรกันพวกเธอไม่มีขนมหรอมีมีขนมของเรามีมีลืมขึ้นได้ว่าแม่ซื้อขนมจากญี่ปุ่นมาให้นิมมาเดี๋ยวเอาค่ะขนมน่ะ ไวนไวเธอมีมาม่าเย้เอาเลยกินแท้อร่อยเลยเอาเลยเนาะเธอไม่แังเธอไม่แังไปซื้อกันไปให้ทันไหมอ่ะแกะไม่ได้อ่ะกินอะไรกันกบกินอะไรกันจ๊ะ เธอชิมสิอืมขนมแม่แก็อร่อยนะอ่าชาแม่แพงไม่เอาขนมยางอย่มาบ้านเหรอเมบวตาเป็นช่วยคุพ่อคุณแม่เลยอ่ะอา่ป <c oughs> ็ม่อ ากินด้วยกันดีกว่าเนาะมะแอมอนาเธอรู้ไหมขนมอะไรอร่อยที่สุดขนมอะไรหรออิ่นเดกขนมที่กินด้วยกันนะเย่อ่าบ๊ายบายเนี่ะลูกบ๊ายบายนี่คือที่สุดของเด็กอร่อยที่สุดพระเอกของวันนี้คือแม่